ใช่ค่ะ ไอทำกินหมิ่นนางน้อยคอยวาสนา แม่เธอก็พูดถูกนะอย่างเงี้ยเป็นต้น อันเนี้ยการสอนของแม่แบบนี้เพื่อยังประโยชน์กระแทกใจลูก เพื่อยังประโยชน์ให้มีอนาคตที่ดี แต่กับอีกคนหนึ่ง ไม่ใช่แม่เราไม่ใช่พ่อเรานะ เป็นอีกคนข้างบ้าน อุ้ยอีหนังไอ้จุมันเขี้ยวนะลูกเขาน่ะมันไปหาแต่ผู้ชายนะ มันกำคิ้วเสมอเลยปากมันแดงเสมอเลยนะมันโดนต้องมันสิได้ผัวนะแต่ว่ามันออกลูกมากนะมันเกิดผู้ชายก็สิถิ่มมันนะมันก็สิหอบลูกตามกระโตงกระเตงกระเติงโอ้ได้เราสาเสียเทเสีย แต่พอเรามาพิจารณาคำพูดเหล่านั้นแล้วมันไม่มีขอประโยชน์ที่ว่าแนะนำว่า ให้เขาตื่นรู้ให้เขาไม่ประมาทในชีวิตให้เขาเก็บออมให้เขาพัฒนาตนเองให้เขาอะไรไม่ถ้าพิจารณาคำจริงๆแล้วมันเป็นคำเสียที่ไม่สามารถเอามาเป็นประโยชน์หรือแนวทางในการดำเนินชีวิตได้เลยแต่พอเรามาฟังคำที่แม่ด่าเมื่อกี้อย่างพินิจพิจารณา กลับว่าทุกคำนั้นมันเป็นคำสอนที่มีตรรกะลอจิกและเหตุผล ตกลงใครเป็นสุนทรียะคะ คำด่านี้เป็นสุนทรียะไหม เรามองทางโลกว่าคำด่าไม่เป็นสุนทรียะใช่ไหมแต่พอเรามาศึกษาทางธรรมะแล้วสุนทรียะในพุทธศาสนาเราจะเห็นว่าถ้าคำด่าอะไรก็ตามที่มันกระแทกเพื่อให้คนนั้นเกิดการพัฒนาเป็นสุนทรียะไหม เป็นเพราะสุนทรียะในทางพุทธศาสนาคือปัญญา ความจริงตื่นรู้เห็นไหมคะเกื้อกูลเห็นไหมคะดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตำหนิพระอานนท์ว่าอานนท์เธอพิจารณาความตายวันละกี่ครั้งอานนท์บอกว่าข้าพระพุทธเจ้าพิจารณาความตายวันละ7 หน 7 ครั้งมันเยอะมากนะแต่ไม่รู้เวลาไหนอานนท์เธอยังเป็นผู้ประมาทอยู่ นะเธอควรจะพิจารณาถึงความตายตลอดเวลาจึงจะถูกต้องเห็นไหมคะ แปลว่าพระอานนท์เนี่ยขนาดพิจารณาวันละ7 วันแล้วยังไม่พอแล้วนะต้องทุกลมหายใจเพราะคนเรามันตายตลอดเวลาเนี่ยพระพุทธเจ้าเตือนดังนั้นเวลาเราไปอ่านหรือศึกษาสิกขียวัตรของพระพุทธเจ้ามีแต่คำตำหนิติเตียนพระสงฆ์เลยพระพุทธเจ้าเดินไปที่ไหนก็อุ๊ยติคนนั้นทำอย่างนี้เดินไปตรงนี้เธอสกปรกเก็บเธอควรแต่งกายแบบนี้เธอควรพูดด้วยวาจาอย่างนี้มันจึงเกิดเป็น กฎระเบียบข้อบังคับหรือเรียกว่าศีลหรือ พระวินัยเห็นไหมคะจนวันที่พระพุทธเจ้าตายสุภัททผู้เฒ่ารู้เหตุของพระพุทธเจ้าตายดีใจโอ้ยมันน่าสิตายโดนแล้วจักมันอยู่เฮ็ดอีสัง เห็นไหมดีใจสุภัททะอุ้ยกลิ้งดีใจมากเลยดีใจที่พระพุทธเจ้าตาย เมื่อพระอัญญาโกณฑัญญะเห็นอย่างนั้นแล้วรู้สึกสลดใจว่านี่ขนาดพระพุทธเจ้าตายยังไม่ถึง7 วันนะ พระสงฆ์ยังขนาดนี้นะ แล้วถ้าเดือนหนึ่งล่ะมันจะเป็นยังไง ถ้าปีหนึ่งมันจะเป็นยังไง ไม่ใช่มันจะอิเล็กเขกขะไปเหรอ ท่านก็เลยได้มีการรวบรวมสังคายนา โดยมีพระอานนท์มาร่วมในการสังคายนาครั้งที่หนึ่งเพื่อที่จะรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นให้เป็นหมวดหมู่หลังจากที่ไม่มีพระพุทธเจ้าแล้ว ทุกคนจะต้องยึดถือพระธรรมและวินัยนี้ในการสอนตนเองเห็นไหมคะเพราะเราไม่มีศาสดาองค์ที่สองเราไม่มีศาสดาองค์ที่สามเรามีแค่องค์เดียวนั่นเองนั่นก็คือธรรมและวินัยนั่นเองนะคะมันก็เลยเกิดแบบนั้นขึ้นมา ทีนี้เรามาดูความงามวัตถุประสงค์ของรายวิชา นะคะในบริบทของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นยังไงวิเคราะห์ความสัมพันธ์ความงามในศีลธรรมเอาถ่ายรูปตรงนี้ไว้นะคะแล้วไปอธิบายตามโจทย์มีอยู่ทั้งหมด4โจทย์เป็นอย่างไรนะคะวิเคราะห์สัมพันธ์เป็นอย่างไรประยุกต์สุนทรียะเป็นอย่างไรสร้างทัศนคติที่ดีต่อ ศิลปวัฒนธรรมเป็นอย่างไรอย่าลืมว่าทีนี้ AI ช่วยเราไม่ได้นะมันอาจจะช่วยเธออธิบายได้แต่อาจารย์รู้ว่าเธอไม่ได้อธิบายเองดังนั้นเธอจะต้องพิมพ์เองและอธิบายเองตามนัยยะของอาจารย์ยโสธราเพราะเวลาเธอไปถาม AI AI มันก็ทำของมันออกมาใช่ไหมแต่อาจารย์ยโสธราพูดแบบนี้ ซึ่งอาจารย์ยโสธรารู้ดีเพราะจะต้องเป็นคนตรวจเนื้อหาเอ้าอันนี้ฉันไม่ได้พูดเนี่ยอันนี้ AI มันพูดนี่หว่าใช่ไหมถูกต้องไหมคะดังนั้นเธอจะไปโยนปึ้งลงให้ AI มันมาทำให้เธอน่ะจะมาหากินง่ายๆไม่ได้แล้วนะคะไม่ได้เนาะทีนี้เรามาดูความงามนะคะเรามาดูความงามสถาปัตยกรรมที่พุทธคยาต่างๆที่เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และมันก็เคยทรุดโทรมลงมาก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ในยุคหลังๆขึ้นมาจนมาถึงปัจจุบันและในปัจจุบันคนทั่วโลกก็ได้เดินทางไปเพื่อสักการะบูชาตลอดทั้งวันทั้งคืนจนกลายเป็น